ค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเงาะนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การผสมสีการทดลองความลับสีดำโอ้ฟังแล้วน่าทดลองน่าเรียนใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนค่ะ สีที่เด็กๆเรียนไปนั้นมีสีอะไรบ้างคะ สีอะไรนะคะ สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีม่วงเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะและมีสีอีกประเภทหนึ่งค่ะเด็กๆคะสีธรรมชาติสีธรรมชาติที่เกิดจากสีเขียว ได้จากอะไรคะใบเตยเก่งมากค่ะ แล้วถ้าสีแดงล่ะคะได้จากอะไรคะมะเขือเทศ แล้วสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินล่ะคะ ดอกอัญชัน และแครอทล่ะคะสีอะไรคะเด็กๆสีส้มเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ มีสีอีกประเภทหนึ่งที่เด็กๆใช้อยู่ทุกวันเลยค่ะใกล้ตัวเด็กๆมากเลยค่ะมีสีอะไรบ้างคะ สีเทียน สีไม้ สีน้ำเก่งมากเลยค่ะ สีเหล่านี้รับประทานได้ไหมคะรับประทานไม่ได้แต่สีธรรมชาติเมื่อกี้นี้ที่เรากล่าวไปรับประทานได้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆตอบคำถามได้ถูกต้องเลย ค่ะเด็กๆนอกจากสีเหล่านี้แล้วนะคะยังมีสีทาบ้านอีกและก็สีที่เขานำมาใส่ในของเล่นเห็นไหมคะของเล่นเด็กๆที่มีสีสันสวยงามเขาจะใช้สีที่ ถูกต้องค่ะสีที่มนุษย์เนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะเอาไปใส่นะคะ ค่ะเด็กๆตอบคำถามได้ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเอาละค่ะ คราวนี้เด็กๆอยากรู้ไหม ว่าสีดำเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปทดลองกันค่ะความลับสีดำเอาละค่ะเด็กๆนะคะเตรียมสีเทียนมาเลยค่ะสีที่คุณครูแจกไปค่ะเตรียมมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็กระดาษค่ะเด็กๆหากระดาษอะไรก็ได้นะคะกระดาษเหลือใช้หน้าเดียวที่สามารถระบายสีได้ค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบสี แรกขึ้นมาเลยนะคะคุณครูเงาะจะวงกลมนะวงกลม ครูเงาะ จะทำรูปวงกลมก่อนนะ และเดี๋ยวเราจะระบายสี ในวงกลมนี้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะคุณครูง้อจะใช้สีระบายครูง้อจะใช้สีส้มระบายก่อนเลยเด็กๆจะใช้สีอะไร เด็กๆก็เลือกเลยนะคะระบายให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆให้ทั่วเลยค่ะนี่ค่ะ ระบายเลยนะคะ ระบายให้ทั่ว แต่เด็กๆลองคาดเดานะ ว่าเวลาเราระบายสีทับกันหลายๆ ครั้งเนี่ยจะเกิดเป็นสีอะไรเดาไว้เลยนะคะคุณง้อใช้สีส้มเป็นสีแรกแล้ว ต่อไปคุณง้อเปลี่ยนสีค่ะ ใช้สีอะไรเนาะ ใช้สีของคุณง้อสีม่วงนะคะระบายทับไปอีกค่ะเด็กๆระบายทับแบบนี้ไปหลายๆสีเลยนะคะ นี่ค่ะระบายทับไปเลยค่ะ นี่ค่ะระบาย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 จนทั่วเลยค่ะหลายๆสีเลยนะคะ โอ้เด็กๆจะไปสีม่วงเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะเด็กๆเมื่อเรานำสีมาระบายทับกันหลายๆสีจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆดูสิคะฮะ สีเหมือนกับที่เด็กๆคาดเดาเลยไหมคะสีอะไรคะอ๋อสีดำเหรอคะ เอาละค่ะเด็กๆของเด็กๆเป็นสีดำคุณครูง้อมีอีกวิธีหนึ่งค่ะเรามาดูซิว่า สีดำนั้นซ่อนความลับอะไรไว้ค่ะเรามาทดลองกันค่ะค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูง้อนะคะจะใช้สีน้ำนะคะมาผสมกันนะคะหลายๆสีจะเกิดเป็นสีอะไรเด็กๆมาดูนะคะแต่ของเด็กๆไม่ต้องนะคะดูของคุณครูง้ออย่างเดียวนะคะลูก เอาละค่ะคุณครูง้อจะใช้สี เหลืองนะคะ ดูนะนี่ครูง้อสีเหลืองจุ่มลงไปแล้ว เปลี่ยนสีเราต้องล้างนะคะต่อไปค่ะ สีเขียวนะคะ ดูสีผสมไปจะเป็นสีอะไร คะ นี่ค่ะ ล้างสี ต่อไป สีน้ำเงินนะคะเด็กๆดูสีผสมลงไป สีอะไรเนาะ ล้างเข้ากัน ไปนะคะสีแดงค่ะ เห็นไหมสีหลายสีผสมกันจะเป็นอะไรเนาะเด็กๆดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อไปค่ะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเรานำสีหลายๆสีมาผสมกัน เกิดเป็นสีอะไรคะ สีดำเห็นไหมคะตรงกับที่เด็กๆคาดเดาไหมคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทดลอง ด้วยการใช้กระดาษกรองนะคะ ครูเงาะจะตัดตรงกลางออกนะคะนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะให้เป็นรูตรงกลางนะคะแล้วคุณครูเงาะก็จะเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ม้วนๆแบบนี้นะ แล้วครูเงาะก็จะวางลงไปด้านนี้ แล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เวลาครูเงาะเอากระดาษกรองนะคะหย่อนลงไปในแก้วที่มีน้ำกระดาษกรองก็จะดูดซับน้ำมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดูนะคะเมื่อถึงสีดำจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ ความลับของสีดำ กำลังจะปรากฏให้เห็นแล้ว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะลองเดาสิ เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เกิดอะไรเนาะ ค่ะเรามาร้องเพลงสีดำกันนะคะสีดำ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  เด็กๆรู้จักหรือเปล่า สีดำทำได้อย่างไรนำสีทุกสีมารวมกันนำสีทุกสีมารวมกันกลายเป็นสีดำจริงเอ่ย
ความลับของสีดำก็คือนำหลายๆสีมารวมกันใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้บายบายค่ะ